สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีนำเสนอจ้าเป็นอ่อมหอยจูบจ้ามื้อนี้เบิ่งจากหอยกับฮูแล้วติมีดแม่
ไปงุ้มเองจ้านี่ <laughs> ทำไมนะ
อืมทำไมให้เขาบ่มีด
ข้างทางมันเป็นจ้า
จ้าขั้นตอนนี้นี่สิมาแบบเอามายีแม่ตัดก้นบ่
จ้า
ตัดดากมันได้ยังดูดง่ายจ้าจังจูบง่าย
จ้า ตัดออกหน่อยๆได้จ้าคันก็มีเทคนิคอยู่
เปาะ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 
คันตัดออกหลายมันวืดกันสิบ่แซ่บจ้า
จะบ่แซ่บติตัดได้หน่อยค่อยจูบออกติมีด
แม่น อุ้ยหอยอ้วนจ้า
คือบ่ได้ก็เอาไม้จิ้มใจง่าย
เอ้าวืกแล้ว
เครื่องเครื่องเครื่องพวกผักพวกหยังก็สิมีเป็นน้ำยานางจ้ะมื้อนี้อีแม่เพิ่นย่องเรียบร้อยแล้ว
จ้า
ย่องจนเขียวดำขี้ดีพู้นแล้ว
อันอัน
แล้วก็มีเป็นตะไคร้พริกสดพริกแห้งจ้ะครบเลยใบหยังก็มีนี่
จ้า ใบเล่นเค็ดจ้า
เล่นเค็ดติ
อันนี้ก็
ใบคูใบ
ใบผักอีเลิศ
อืม
ใส่บักชีลาวน้ำจ้า
ผักชีลาวตะไคร้จ้ะข้าวเบียร์ข้าวมาจะมาตำใส่กับพริกพวกอันนั้นบ่
อันนี้เบิ่งแล้วบ่ลูก
ตะ กระเทียมจ้ะกับหัวหอมแดงนี่ก็เป็นผักอีตู่
จ้าหอมแดง
เป็นแม่คือว่างามแต่ผักอีตู่เฮา
เออใส่ตู้เย็นไว้จ้าหลายมื้อ
อืม
มึงสรรพคุณน้ำอันนี้พร้อมเด้อลูก <laughs> คันสิว่าเอาคือบ่ใส่น้ำเปล่าอันอันใส่อันนี้ผู้เฒ่าว่าอันการขี้หูขี้ตาจ้าเพราะว่ากินหอยมันเป็นขี้หูขี้ตาขาวๆเนาะจ้าใส่อันนี้แล้วมันก็สิบ่เป็นว่าซ่านผู้เฒ่าว่าเทิงแซ่บเด้อจ้านี่นัว
สรรพคุณก็มีแม่ อืม จ้าเครื่องปรุงก็สิมีเป็นเกลือ น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาหรือว่าเป็นตอนแม่ใช่นี่น้ำปลา
ใส่อัน ใส่จั่งใดก็ได้จ้าใส่น้ำก็ได้ใส่ตอนก็ได้แซ่บคือเก่าจ้า
ใส่น้ำดีกว่าเนาะ จ้าก็สิมีเป็นผงชูรสน้ำปลาจ้า เสียวมานี่ก็รอแม่มันต่อยก้นหอยเสร็จเลย
จ้าจั่งสิไปอ่อมกันเลย
อืมก็สิได้มาตำพริกมามีแม่ยังเก่าเล่นมาแม่
แม่น ก็สิมาตำพริกตำข้าวเบียร์ล่ะจ้าตอนนี้
จ้าก็รออีแม่เพิ่น
โอ้ยหอยอ้วนคัก <laughs> กัดว่าซั่น
กัดเอ้ยทุบ ก้นมัน <laughs> ทุบก้นมันเสร็จแล้วจ้าวันนี้มันหลายเด้จ้านี่ก็สิแล้ว ตรงนี้ก็สิไปปิดกล้องเฮ็ดซอยอีแม่ให้กันละจ้ามันแล้วๆไว้ จ้าหลังจากล้างหอยจ้าไว้ล้างอันหอยที่มีมันตัดก้นก้นเรียบร้อยจ้า
ตำ จ้า
ล้างทีนึงที่มีแม่สองน้ำว่าน้ำเดียวแม่นี่
จ้า ล้างน้ำเดียว
จ้าก็มาตำเลยจ้าบัดที่นี่ตำพริกสดสดเด้แม่ที่ได้แบบผสมกัน
พริกแห้งพริกสดใส่กันเลยจ้า
ตำตะไคร้ก่อนจะย่างแรกตะไคร้คือซอยจ้าตำมันแหลกแหลกง่ายมุนง่าย หืม หอมหอมจ้ะตะไคร้ยังเฮ็ดหยังก็หอมอยู่เด้อมีแม่
จ้า
ยิ่งตำยิ่งว่าจั่งสิยังหอม
มันจั่งแหลกง่ายลูกคันเอาใส่พริกแห้งเลยมันนานแหลกมันอยากซุ่มล่ะ
อยากซูมติ
แม่น
จ้า ตำเลยว่าทีนี้มันเข้ากันเลย แม่คอมเมนต์ว่าแม่ฟังอยู่บ้านเดียวกันติว่าซั่นแม่เฮ็ด
อยู่บ้านเดียวกันล่ะจ้า แต่ว่า
หมู่บ้านบ่แม่นไป
แต่ว่าคนละคุ้มแหมจ้า บ้านนี่มันบ้านใหญ่มีห้าหมู่บ้าน คุ้มน้อยคุ้มใหญ่คุ้มโนนแต้คุ้มคำน้ำใสจั่งซี้แหมจ้าใกล้ใกล้กัน
อืมเจ้าใกล้ๆกันเนาะ
จ้า ก็เป็นบ้านหนองกุงใหญ่คือกัน แต่ว่าแยกคุ้ม
โอ้โอ้ จ้า เรียบร้อยว่ามีแม่บัดนี้แม่ว่าใส่เบิดนั่นพวกตะไคร้พวกที่เหลือ
อุ๊ยลืมว่ามันเบิดละ
ต้องเอาให้เบิดจ้า
จ้ะ
เมนูนี่เน้นผักได้มีแม่เอาผักใส่หลายๆหน่อยกันน้อยๆแบบลงถูกน้ำร้อนมันต้มแน่
แม่น จ้ะ ออมง่ายๆคือเก่าน่ะจ้ะแต่ว่า
คนขอมาติแม่เนี่ยมีคนขอมาจ้าแต่ว่าขอแต่โดนติมีแม่จักมื้อวะ
ตำยากๆจ้ะ เขาจะได้ไปงมหมู่บ้านนี่จ้ะ
เพิ่งได้เฮ็ดจ้าบางนี่ก็เฮ็ดซ่าเนี่ยก็เฮ็ดจ้า
ฝนตกมื้อนี้บ่ทันตกอยู่แต่ว่าครึ้มหน้าครึ้มหลังอยู่
แม่นแต่ว่าคำมานี่บ่แน่วะอันนั้นเพิ่มจังซี่ เป็นแน่นอนแต่แม่บรรยากาศ
เดี๋ยวใส่ซ้ำนี่ก่อนลูก
เฮ็ดให้คนขี้คร้านตอนนี้พุ่นเด้ <laughs> โทษบรรยากาศพุ่นเด้จ้าต่อไปก็ใส่หอมแดงกระเทียมจ้าเอาขายพรีเซนเตอร์เลยเฮ็ดทุกมื้อหลายจ้า
<laughs> มานำกันเลย
ได้ยินทุกมื้อจ้าหอมแดงกระเทียมแต่เช้าๆเนยนอนอยู่กะ
<laughs>
ปีกปีกก็เผลอแม่รดน้ำปลาเปิดเพลงอันอันนี้ก็ว่าขายน้ำปลานี่ สุดยอดจ้ายามมื้อเช้า จ้าโอ้แม่ตับใส่ขวดน้ำปลา
เอ้า
มีคนถามว่าเนยอยู่ม.ใดแล้วว่าซั่นเนยอยู่ม.สามจ้า ใกล้อยู่ใกล้สิจบบ่มีแม่โรงเรียนบ่ได้ไปอยู่
ไอ้จุบอนละไปอยู่ <laughs> เลทโรงเรียน
แต่ว่าเขาเรียนทุกคาบอยู่จ้าเนยแม่บ่ได้ไปก็ได้มีแม่คะแนนเก็บก็สิพวกนำสมุดนั่นล่ะที่ครูสั่งมา
จ้ะ ตำยากแล้ว
แต่ว่ายินว่าข่าวว่าเร็วๆนี้แล้วแม่เปิด
จ้ะ
น้องเนยก็อยากเปิดด้วยกันจ้าอยากอยู่โรงเรียนมากกว่ามันมันอยู่เรียนแล้วมันเบื่อแม่อีแม่ช่วงแรกก็คือ
บ่มีหมู่จ้ะลูก
แม่นช่วงแรกก็ดีๆอยู่จ้าแต่ว่าช่วงหลังนี่เริ่มแล้ว บ่สู้เล่นนำหมู่นำหมู่ในห้องจ้า โอ้มันพอแล้วแม่
จ้ะ
ต่อไปก็ใส่เอ้าข้าวเบียร์แล้วมีแม่
เดี๋ยวแม่เอานี่ลงก่อน
อืม เอาเบิ่งจั่งใด เอาหอยลงหม้อแล้วมีแม่หอยจูบเรา
จ้ะล้างเรียบร้อย ไหลน้ำแล้ว
โอ้ย สุดยอดหลายเด้มีแม่นี่ต่อไปก็ขวดแล้วบ่มีแม่เครื่องแกงเราบ่แม่เขาเอิ้นเครื่องก็เครื่องสมุนไพรเรานี่ล่ะ
จ้ะ ใส่พร้อมกันเลยจ้ะนี่โอ้หอม
หอมอีหลีกินนั่นกินนี่มันรวมกัน จ้าเรียบร้อย
ง่ายๆลองออมเบิ่งเด้อจ้าสิตำข้าวเบียร์ได้ลูกว่าที่นี่
ต่อไปก็มาตำข้าวเบียร์ว่ามีแม่มันยังต้องตำก็มี
แม่น บ่ตำมันบ่ผุเด้ลูกมันก็สิเป็นเม็ดไผเม็ดมัน
บ่แซ่บติแม่
แม่น
ต้องตำ
เอ้ามีอิหยังวะ <laughs> หิน
ไปหางมมาขายบ่เราแม่
โอ้ยมันบ่หลายปานนั้นจ้าแต่พอได้กินก็เมื่อยก็เซาแล้ว
ว่างๆ อันสิว่าแม่อีดน่ะอบผิวเป็นสองเดือนสามเดือนที่ไปหาหอยมื้อเดียวจบ
<laughs>
ตากแดด
มันย้านปลิง
แม่นแม่ปิงน่ะย้านสุดเลย เนยเคยถูกจับเที่ยหนึ่งจ้ะปิง
<laughs> งมเป็นชั่วโมง กูกลัวพู้นเดะลูกซ้ำ
ไปเล่นน้ำอยู่นาแม่อีดแม่
จ้ะ
จั่งใดยังจับกันมื้อนี้แม่ จูจูบจูบเนยบ่รู้จักจ้าแล่นไปหาอ้ายจึงดึงออกให้ว่าซั้น
แต่เก่าจ้ะ เอ้ย
แล้วก็เอายาสูบนี่ก็ไปผงอันแหมใส่ให้
เอาใส่กันเลือดบ่
แม่น แซ่บแซ่บจ้าแต่มื้อนั้นเนยบ่กล้าลงเลยจ้าบ่กล้าลงเล่นน้ำบ่กล้าแบบงมหอยงมหยังเลย โอ้ยคือจั่งแป้งตำจั่งแป้งบ่มีแม่
ตำมุนได้เพราะได้แฮ่งดี จ้า สูตรนัว
ตำตำตำ โปกโปกว่ากินตำบักหุ่งนำแม่มื้อนี้มีบ่ มีหยังมื้อนี้
อุ้ยมันมันสิกัดหอยบ่มีแต่อันนี้ล่ะจ้า
เอ้าหมายถึงเรือนเรามันมีหยังแหน่บักแตงบักหยังบ่
โอ้บักถั่วจ้า
ตำบักถั่วซั้นน่ะแม่กินกับ
เดี๋ยวนี้บักถั่วหลายอยู่นี่สิบบาทได้บักหลาย
อืมช่วงฝนตกพร้อมเนาะแม่เนาะอิหยังก็งามจ้ะช่วงนี้
จ้า
โดยเฉพาะหญ้าจ้าบ้านเงยขึ้นงามงาม
<laughs>
จ้า ต่อไปก็เอาข้าวเบียร์ใส่เลยบ่มีแม่
จ้าเห็นบ่เนย
เห็น งามแท้สีสันหน้าตากล้องหลานแม่นี่เด้
แซ่บพร้อมเลยจ้า เฮ็ดแบบแม่ลองเบิ่งเลยเด้อนี่
เฮ็ดได้ตามเด้อจ้านี่เฮ็ดตามได้เฮ็ดได้ตามว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็มีหลายสูตรจ้าใส่บักอือก็ได้เด้อจ้าเนี่ยมันบ่มีบักอือมื้อนี้
มื้ออื้อก็แซ่บเด้มีแม่ก็สิหอมหวานพร้อม
จ้า ใส่แต่ผักส่ำนี้ก็โอเครอบหน้าจั่งใส่
ต่อด้วยน้ำยานางจ้าถองไปเลยแม่ได้ปรุงก่อนบ่ได้ว่าแบบตัวไทยยังปรุง
อันใส่เลยก็ได้จ้า
อืมใส่เลยซั่นน่ะแม่จั่งได้แบบแปลกไปหลายเที่ย
เพราะว่า จ้า
คนไปหลายเที่ยจ้า
มันก็บ่มีอันอิหยังกระดอกกระเดี่ยเห็นไหมล่ะนัวๆล่ะ
ต่อด้วยผงชูรสจ้ามันชูรสขึ้นมาชูแซ่บ
ก่อนอื่น
อ่า
<laughs> อ่าเรียบร้อย
ต่อด้วยน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าเอาแต่น้ำเลยล่ะมีแม่
<laughs>
นิสายำให้ อ่า
เดี๋ยวล้าง
จ้าต่อด้วยน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยสองทัพพีบ่มีแม่
สามซะลูก
สามซะเอ้าสามกับสามตัว
มันนัวๆเพราะบ่ได้ใส่ตอน เพราะปลาแดกเข้มข้นอยู่นี่
เอากินเลยมีแม่กินซ้ำได้แล้ว
<laughs> เอาเกลือใส่จักหน่อยก่อนจ้ะ
ต่อด้วยเกลือน้ำปลานี่เดี๋ยวมีแม่
ใส่เลยก็ได้จักหน่อย
แล้วคือยามันเค็มแต่แม่ใส่ยังเกลือ
บ่เค็มดอกลูก มีหยานาง
อ๋อ
มีของดี
มีของดีที่มีแม่
<laughs> จ้ะเอาไปข้างกันเลยแล้วจ้ะบัดที่นี่
มันสุกมาจึงจะเอาผักใส่จ้ะจะรถไปกับข้างหม้อไว้จ้าแม่ปิดไปเลยมีแม่ฝาหม้อ
จ้า จ้า
แล้วก็ร้อยมันสุกๆจ้าจังเอาผักใส่ก็สิไปซอยผักกันเลยบัดทีนี้
มาคน ข้าวเดียวกับมาคนจ้ะ
ว่าละเต่าคือน้ามาขายแหละมีแม่มันเราต้องการคือน้ามาจอดค่ะ
จักค่าฝน ก็คนไปเรื่อยๆได้อจ้ะอันย่านเขาเบียร์ติดก้นหม้อ
มันติดบ่แซ่บติมี
จ้าอุ้ยเนี่ยสีสันได้เลยแซ่บพร้อม
อืม
อะไรก็
จ้าแล้วก็ไปซอยผักกันเลยขั้นตอนแรกก็มาซอยตะไคร้จ้าซอยเป็นยังไงเสียงๆติมีแม่
จ้า
เอาคือทุบเนาะบัดทีนี้
ทุบซะก่อนจังหอมนะลูก
ทุบพร้อม
จ้า
จ้า ทุบไว้จังเครื่องแกงอ่ะต้มยำเถียงมีแม่เฮ็ด
โอ้กันเดียวกันนะลูก
เฮ็ดทรงกันไหม
จ้า
ที่จังต้มไก่นี่
จะได้หอมๆ ผักแม่ก็สิซอยก่อนจ้าผักเล่นเขียดเด้อจ้านัวนัว มีหลายๆหนึ่งใส่ปากโอ้ยมันมันจ้า
บ่ส้มบ่แม่ มันเตี้ยนี่
หอม เอ้ยบ่หอมแต่ว่านัว
ต่อด้วยผักชีลาวบ่มีแม่ไอ้ทางเพิ่นมาปลูกหลังบ้านจ้ะต้นบักใหญ่หนึ่ง
จ้า
งามคัก ดินเฮางามบ่แม่ยีแม่ดินเฮาดีเด้เพิ่นเด้แม่มื้อนี้มีแต่ส้มเด้มื้อนี้
จ้า ผักใบอีเลิศก็งามงาม
จ้าใส่ใบผักอีเลิศเอาซอยซอย เรียบร้อยมันยังกินง่ายไหมเนาะสิมันจังแบบสุกง่ายพร้อม
จ้า กะสัดล้อเอาไปใส่ยามมันเดือดแล้วจ้า
ผักอีตูเด้มีแม่ซอยซอยซอย
ผักอีตู บ่มันมันสีซ้ำไหม
บ่ละแม่เอาซอยยังไงก็ได้
อื้อ อื้อ
โอเคแล้วแม่หยุดมา
<laughs>
จ้ากะสิอุ้ยกล่องละมัว ร้อยมันสุกจ้าหอยจังสิเอาผักลงใส่เลย
จ้าไปคนอีก
จ้าต่อไปก็มาเปิดฝาหม้อเลยสุกเรียบร้อยติมีดแม่
จ้า
เดือดบบๆจ้า ต่อไปก็ใส่อุ้ยตะไคร้ก่อนแล้วบ่มีดแม่
จ้า มันหอมอีกขั้นตอนสุดท้าย
ตัวด้วยผักเฮาเลยจ้า อืม ก็ผักอีเลิศบ่แม่ผักก็มีแม่ผักน้ำมันแม่น
แม่น ผักเล่นเค็ดจ้า
เล่นเค็ดติผักอีตู
มันขี้ไล่ <laughs> ใส่พร้อมกันเลย
อืม
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดโดนดอกแป๊บเดียว
จักหน่อยปิดฝาไว้อีกครั้งหนึ่งจ้าก็ถ่ายผักสุกหน่อยแม่เนาะมันแบบลง
จ้าแป๊บหนึ่ง คนก่อนก่อนอื่น
อืม อุ้ย หอยแม่
แต่สุกคักมัน
โอ้ยไม่ได้กินแท้วะ
จ้าคันสุกคักมันสิจ่อยได้จ้าแม่บ่เฮ็ด
ไว้มีลูกโดดนำแม่เนาะกินนะโอ้ยลืมเลยลูกโดด
บ่เฮ็ดโดนคัก ตั้งบ่ใส่ลูกมันพอดีแล้ว
อืม ทางบ่ใส่ติ
จ้า
กินกับเอาก็ได้จ้ะ กินแซ่บ
เผ็ดพอดีเลย นิดนึง
ปิดฝาไว้แบบนี้ไหมเขาก็เอาเลยบ่แม่อีแม่นิดหน่อย
ปิดฝาข้าวหนึ่งอยู่จ้า
แต่ว่าเนยสิตัดไปตอนกินเด้อจ้าบัดนี้ว่าสิบนาทีได้แม่ยินนี่
ให้ผักมันสุก จ้า
โดนดิแม่เฮาเฮ็ดโดนแท้
อืมพอดีแล้วจ้า
ผู้ดีที่มีแม่ปิดฝาไปเลย
ปิดฝาแป๊บนึงให้
นั่นก็สิ
ให้ผักมันสุก
ตัดไปตอนกินกันเลยจ้าบัดที่นี่
สวัสดีจ้ากินแกงอ่อมหอยนำกันเด้อบ้านที่นี่ อุ้ยน้องฟังน้องฟังสิกินเนี่ยอุ้ยน้องวันคือหลายเห็นเนาะ
เอากล้วยมาให้แม่เสียไปช่วยกิน
กินหยังก็กินน้ำ บ่ทันได้อยากลูก
ผลไม้ไม่
แม่ตอนนี้สิกินอัน้
โอ
อ่อมหอยก็ตำบักถั่วจ้า ผักกะมีผักบ้านๆเฮาจ้าผักพาย
จึ๊บสวัสดีจ้าเมื่อกี้มันกันจ้าวันนี้เขาเที่ยง ในเด็กสิเรามาแบบประเดิมเลยมีแบบ
อ้อมข้าวเดี๋ยวนึงคือจุบยากว่ะ
ใส่อันตำบักถั่วก่อนจ้ะชื่อเบิ่ง
อือเฮียซ้ำ จูบก้นจูบหัวคือแม่วาน
หืม ใส่ทำไมแบบ
อืม
ตำได้ไหม ฮะมาชิมของแหลกแม่ อันนี้หน่วยพักก่อน
แม่อยากทิ้งไว้มันเย็นแน่น่ะล่ะมันร้อนครับ
อืมได้ไหม นัวไหม
จุบให้ร้านกัน ก็จูบดอก เดี๋ยว แล้วน้องฟังคือขี้เดียดแม่ แม่จิ้มเอา
บ้านกินแบบได้มีแบบ
น้องฟัง
อืม
เอามาจิ้มน้ำหน่อยลูกแซ่บ
แม่มาอธิบายผักแบบมือ
จิ้มน้ำมัน อันเก่าจ้ะ <laughs> ผักไส้ผักเกษตรมะแข้ง
ผักหอม
กะสิมีผักขาจ้ะแล้วกะสิมี ผักพายใหญ่จ้ะ
ยังมา ไอ้เนี่ย มาลุ่มไม่มาลุ่ม
ใบอันดอกแค
เอาบ่
กินดิบเลยได้ลูก กินคนละถ้วยเฮามันจังบ่เคียงกัน
จ้า
มันนางจ่อเนาะ
มันใส่ผักเยอะๆจักหน่อย
มีปูพร้อมเด้อจ้านี่
แล้วเนื้อแซ่บ ตำปูปลาร้าบ่แม่
อืม
เฮ้ยตำปูว่าสั่น ตำมาแตงละอะ
ตำถั่วให้ปู
อืม
อืม
ตำแตงมาสั่นนี่วะ
กินแล้วแซ่บ
มัวแล้ว
หางสลัดใช่ปะ ว่าซั่น
อือหือ <laughs> อยู่หัวเทียตาสีล้นออกมาจังเลย
เคล็ดลับแม่ว่าจูบก้นจูบหัว
อืม
มันสิออกเร็ว
แม่จิ้มกับมีอย่างอย่างอีก
คันหน่วยใดจูบ
มันเตรียมมาเลย
คันหน่วยใดต่อยก้นใหญ่สิจูบยาก
อืม
นอกจากสิวืบไปเลย
มันกินง่ายคือ ทางฟ้าก็จะมีเป็นพวกลูกชิ้นพร้อมจ้ะอย่างฟ้ากินมันห่อนเนาะมันน้ำยา
อ้อมหอยอัน
อืม
แซ่บปานใดก็กินบ่แล้วแม่บ้านได้ตำบักถั่วไปนำ กินผักหลายๆหน่อยมันอิ่ม อืม
ยังบ่ได้จางยังหลายอยู่อ้ายเดี๋ยวมีแม่
อ้ายก็อยู่หลังบ้านจ้ะ
เพิ่นมากที่อ้ายบ่ได้กินน้ำคือว่าตอนเฮาเฮ็ดแล้วแม่เนาะเพิ่นกินก่อนแบบมันหิว
อืม
เราเฮ็ดแล้วเพิ่นก็อิ่มพอดีจ้ะ เลยบ่ได้กินก่อนเลย
มันฟางกินแต่ลูกชิ้น ฟางบ่หิวข้าวเด้นี่เนาะ กินหอยแม่บ่ อืม
อืมกลับค่ะ
เนาะ มันกินน้ำแซ่บๆ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมึง
หอยน้องฟางก็มักอยู่น้องฟางกินบ่เป็นเนาะลูก อันนี้ลูกอีจิ้ม นี่
ตำมักแตงมักทั่วแซ่บเบิดแล้วแม่
แม่น
อีสานมันเฮากันจังซี่แหละเนาะ
แม่น
แต่บ่มีหยังมากมายจ้ะก็มีสองเมนูมื้อส่ำนี้ล่ะแต่ละมื้อ หาได้ก็เฮ็ดเที่ยหนึ่งจ้ะ
โอ้ย อุ้ยน้องอุ้ยว่าซั่นน้องฟางว่ากินผักขาก่อน ผักขาเก็บแต่เช้าเนยบอกเหี่ยว
ค่ะพี่ค่ะพี่
เก็บเอาอยู่ข้างเฮียนจ้ะ
ผักส่วนมากบ้านเนี่ยบ่ค่อยได้ซื้อจ้าส่วนมากก็คือเก็บเอาตามบ้านจากข้างบ้านเลยแม่นปลูกไว้หลายอยู่ ตรงนี้พวกผักกาดพวกกะหล่ำเนาะช่วงนั้นได้ซื้อ
อิ่มบ่ลูก
ก็มะเขือจะมันกินแม่ แม่ไม่ได้ปลูกเลย
มันบ่งาม มันแมงกินแม่ลูกแม่บ่ได้ฉีดยามัน
ไม่สีเลยอะ
อืม มาพริกปลูกบ่ได้กินไหมจ้ะ ได้กินอยู่ได้กินหน่อยๆต้นนั้นไหม
แม่นเป็นยังกับแบบ
มันกูดเบิด
โอ้ย
แม่น
อืม ประมาณไหนแบบมันกูดมันบ่งามบ่
อืม โอ้โห ฟังอยู่กินตำทั่วก็เป็น
เที่ยงแล้วแม่
แซ่บ จักหน่อยอยู่อดเอา
เอาเถอะนะเอาเที่ยงแล้วค่ะ
บ่เป็นหยัง ค่อยๆกิน
เอา
ฟังกินหยังฟัง
หืม
เอาเข้าบ่
กินได้ตัวแม่จะตุ่มหน้าตุ่มหลังรูปหลังนี่
<laughs> จูบก้นจูบหัวแม่วะ
โอ้ขึ้นหูแล้วมีแบบแม่น
สมัคร ค่อยๆกิน
<coughs>
อืม ตัวน้อยๆก็อยากโชว์
บ่อยเผ็ดเด้อจ้ะ <coughs> ป้าดแม่ออกหูเลยแม่งั้น สุดยอด เอาคำสุดท้ายละมีแม่บ่ไหวละ
กินข้าวขั้นหัวหลดเลยนะ
เดี๋ยวน้อยนึงเลยนะ ดูแม่แล้วต้องกินหมดเลยนะ
<laughs> ปิดกล่องทางจูบเลย
จ้าสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าคลิปนี้นี่ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้าคลิปนี้ก็มากดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
น้องฟังบ๊ายบายบ่เนาะนี่สนใจกล่องบ่เนาะ
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบายปะ
สร้างห่วงกิน
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายกันลูกบัดดีบัดดีกล้อง